ตะวันอาบดาวตอนที่3ดาวประดับโกรธช่อแพรที่ทำร้ายจิตใจปรานนท์พ่อบุญธรรมโทรเร่งรัดฉัตรชิตาเพื่อนรักให้ช่วยค้นข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ของศิวัฒน์แต่ต้องผิดหวังเพราะฉัตรชิตาไม่เจออะไรน่าสงสัยฉันว่าแกน่ะคิดมากในคอมเนี้ยอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ไม่อย่างนั้นคุณช่อเขาจะยอมให้แกทำอย่างนั้นเหรอแต่ฉันเชื่อในสิ่งที่เห็นมากกว่าก็ตอนนี้แกไม่เห็นแล้วแกจะเชื่ออะไรถ้าแกเห็นอย่างที่ฉันเห็นแกก็ต้องคิดเหมือนฉันแววตาหึงหวงของช่อแพรที่มีต่อศิวัฒน์เมื่อกลางวันทำให้ดาวประดับปักใจคิดว่าศิวัฒน์มีความลับซ่อนในคอมพิวเตอร์แต่ฉัตรชิตาไม่เชื่อเพราะรู้จักเขามานานปัญหาก็คือแกเชื่อของแกคนเดียวไงคนอื่นเขาไม่เชื่อกับแกด้วยนี่ ได้ฉันจะทำให้ทุกคนเห็นว่าสองคนนั่นมีอะไรกันแล้วแกจะทำยังไงดาวประดับคิดแก้เผ็ดช่อแพรด้วยการเปลี่ยนกำหนดงานเลี้ยงต้อนรับทั้งหมดเช้าวันต่อมาจากที่จัดอย่างเป็นกันเองที่บ้านเปลี่ยนมาจัดที่โรงแรมอย่างหรูหราเมื่อช่อแพรรู้เรื่องก็โมโหแล่นมาเอาเรื่องหลานสาวฉันคิดว่าเราจะกินเลี้ยงกันง่ายๆที่บ้านซะอีก แหมนึกว่าเรื่องอะไรตอนแรกดาวก็คิดเหมือนน้าช่อนั่นแหละค่ะว่าจะทานมื้อเย็นกันง่ายๆแต่พอมาคิดดูแล้ว เกิดใครรู้เข้าเดี๋ยวจะเสียชื่อเขมวัฒน์ที่จัดงานไม่สมศักดิ์ศรีนะคะเหรอแต่ฉันคิดว่าแค่หลานสาวที่ไม่ได้มีความสำคัญอะไรกลับมาการทานมื้อเย็นที่บ้านฉันว่าก็ดีแล้วนะ แต่ดาวว่ายกเลิกทุกอย่างซะช่อแพรออกคำสั่งเสียงเขียวแต่ดาวประดับไม่ยี่ล่ะสวนด้วยท่าทียียวนสุดขีด ถ้าอย่างนั้นดาวคงต้องขอให้น้าช่อโทรไปบอกอากอบชัยด้วยล่ะค่ะพอดีดาวโทรปรึกษาอากอบชัยเรื่องจัดงานที่โรงแรมอากอบชัยเลยจัดการเรื่องโรงแรมให้ดาวเลย ดาวประดับ ดาวว่าอากอบชัยต้องไม่พอใจแน่เลยที่เราเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาน้าช่อว่าไงคะดาวประดับลอยหน้าลอยตาพูดช่อแพรแวดไม่ออกเพราะชื่อคู่ค้าคนสำคัญค้ำคอได้แต่กำหมัดแน่นด้วยความแค้นใจและคิดว่าต้องเอาคืนหลานสาวคนเดียวให้ได้ ศิวกรในคราบศิวัฒน์ไม่ได้สนใจเรื่องงานเลี้ยงต้อนรับดาวประดับที่เชิญพนักงานทุกคนในเขมวัฒน์กรุ๊ปเข้าร่วมวุ่นวายหารือกับเมฆเพื่อหาทางตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดวันที่ศิวัฒน์แอบเข้ามาโหลดไฟล์คืนที่พนักงานเกือบทุกคนจะไปร่วมงานเลี้ยงต้อนรับดาวประดับก็เป็นโอกาสงามที่ศิวกรกับเมฆจะได้ทำตามต้องการโดยไม่รู้เลยว่าจะมีกลุ่มบางคนแอบเข้ามาในออฟฟิศเขมวัฒน์กรุ๊ปเช่นเดียวกัน ดาวประดับคิดใช้งานเลี้ยงเปิดตัวตนเองแฉช่อแพรแต่ก่อนจะถึงเวลานั้นเธอจะปั่นประสาทน้าสาวก่อนด้วยการชวนศิวัตรไปทำงานข้างนอกด้วยกันช่อแพรไม่รู้เรื่องมัวต้อนรับธาดาสารวัตรหนุ่มที่แกล้งแวะมาเยี่ยมเธอเพราะเพิ่งได้เบาะแสบางอย่างจากการตามดูพฤติกรรมของนักสืบ นายตำรวจเก่าที่ผู้บริหารสาวนัดพบเมื่อหลายคืนก่อนการปรากฏตัวของธาดาทำให้ช่อแพรแปลกใจไม่น้อยกระนั้นก็ต้อนรับด้วยสีหน้ายิ้มแย้มไม่คิดว่าตอนนี้เธอจะได้เป็นสารวัตรแล้วครับคงต้องขอบคุณคำดูถูกของคุณน้าที่ช่วยทำให้ผมมีวันนี้ ฉันไม่ได้ดูถูกอะไรตอนนั้นเธอกับดาวประดับก็ยังเด็กฉันก็แค่เตือนเธอสองคนในฐานะผู้ใหญ่เท่านั้นเองแล้วเธอต้องการพบฉันทำไมอย่าบอกนะว่ามาเพราะเรื่องดาวประดับผมตั้งใจมาหาคุณน้าครับคุณน้าให้คนไปสืบเรื่องคนที่ชื่อศิวัตรทำไมครับ ชื่อของศิวัตรทำให้ช่อแพรชะงักก่อนตอบเสียงเรียบก็ไม่เห็นจะแปลกอะไรนี่ศิวัตรเป็นพนักงานของฉันฉันแค่อยากรู้ว่าเรื่องที่เขาหายไปมันจะตรงกับที่เขาเล่าหรือเปล่าฉันตรวจสอบพนักงานของฉันคงไม่ผิดอะไรใช่ไหมธาดารับฟังเหตุผลของช่อแพรด้วยท่าทีนิ่งสงบก่อนขอตัวกลับเวลาต่อมาช่อแพรเดินไปส่ง หวังว่าสารวัตรคงจะไม่ติดใจอะไรแล้วนะคะจะแวะไปหาดาวประดับหน่อยไหมไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมต้องรีบกลับไปทำงานต่อฉันลืมไปยังไงเย็นเนี้ยเธอก็คงไปด้วยอยู่แล้วนี่ไปไหนล่ะครับอ้าวนี่ดาวประดับไม่ได้บอกเธอเรื่องงานเลี้ยงต้อนรับคืนนี้หรอกเหรอสีหน้างุนงงของสารวัตรหนุ่มทำให้ช่อแพรลอบยิ้มร้ายแกล้งพูดปั่นหัวดาวประดับคงวุ่นกับงานที่ฉันให้น่ะเลยลืมบอกคนนั้นคนนี้แต่ฉันคิดว่ายังไงดาวเขาต้องอยากให้เธอไปงานคืนนี้ด้วยอยู่แล้วธาดาน้อยใจมากแต่พยายามเก็บอาการขอตัวกลับดื้อๆช่อแพรมองตามยิ้มๆก่อนหุบฉับเมื่อทราบจากเมธานีเลขาสาวว่าดาวประดับพาศิวัตรไปดูงานข้างนอกแบบ2 ต่อ 2ที่แท้แผนดาวประดับคือลวงศิวัตรออกจากห้องเพื่อเปิดโอกาสให้ชัชชิตาค้นโต๊ะเขาแต่ไม่ทันได้เรื่องช่อแพรก็โผล่มาและได้รู้ว่าศิวัตรลืมมือถือไว้ที่โต๊ะช่อแพรร้อนรนด้วยความหึงหวงซึ่งเป็นสิ่งที่ดาวประดับต้องการและศิวกรในคราบศิวัตรก็รู้ดีผมว่าเรื่องที่คุณจะคุยกับผมคงจะเป็นเรื่องที่สำคัญมากดาวประดับชะงักจะเถียงแต่ถูกเขาตัดหน้าไม่ถูกหรอไม่อย่างนั้นคุณคงไม่ออกมาคุยในที่ลับหูลับตาคนอย่างนี้ ถ้าอย่างนั้นนายคงต้องทำความเข้าใจสมัยเพราะนายไม่ได้สำคัญกับฉันขนาดนั้นแล้วที่ฉันพานายมาที่ลานจอดรถฉันก็ไม่ได้จะคุยกับนายพูดพลางเสยยิ้มก่อนสมใจเมื่อมือถือของเธอดังช่อแพรนั่นเองที่โทรหาด้วยน้ำเสียงเอาเรื่องเธออยู่ไหนทำไมเหรอคะน้าช่อนี่มันเวลางานการจะไปไหนมาไหนควรมีเรื่องที่สมควรไปและต้องได้รับการอนุญาตจากฉัน นี่นะช่อโกรธเพราะดาวออกมาโดยไม่ได้ขออนุญาตหรือว่าโกรธเพราะดาวออกมากับศิวัตรคะช่อแพรหัวเสียมากพยายามสะกดอารมณ์แต่ทำได้ไม่ดีนักดาวประดับฉันต้องการคำตอบไม่ได้ต้องการคำยอกย้อนโอเคค่ะดาวออกมาฝึกงานกับศิวัตรค่ะพอดีดาวอยากลองทำหลายๆงานจะได้รู้ว่าตนเองชอบอะไรศิวกรในคราบศิวัตรได้ยินทุกอย่างเข้าใจเจตนาของดาวประดับเลยไม่พูดอะไรช่อแพรเสียอีกเป็นเดือดเป็นร้อนอยากด่าหลานสาวแต่ดาวประดับก็ไม่เปิดโอกาสตัดบทยิ้มยิ้มไม่ต้องห่วงนะคะดาวสัญญาว่าดาวจะเรียนรู้งานให้เก่งเหมือนนะช่อให้ได้ค่ะพูดจบก็วางสายแล้วหันไปพูดกับศิวัตรที่มองเธอด้วยสายตาทึ่งๆนายคงได้ยินแล้วนะรู้สึกเป็นเกียรติอย่างบอกไม่ถูกที่คุณดาวประดับอยากมาฝึกงานกับพนักงานตัวเล็กๆอย่างผมพอดีฉันเป็นคนที่สร้างภาพไม่ค่อยเก่งก็ต้องเรียนรู้กับคนที่ถนัดด้านนี้ถ้อยคำแดกดันของเธอทำให้ศิวกรนึกขันมากกว่าโกรธขึง แกล้งพูดยั่วผมก็กำลังคิดว่าผมจะสอนงานให้คุณหรือว่าผมจะกลับไปทำงานของผมต่อดี ก็ถ้านายยังอยากทำงานอยู่ที่นี่นายก็ควรไปกับฉันแต่ผมว่าถ้าผมไปกับคุณผมน่าจะไม่ได้ทำงานที่นี่มากกว่าแล้วนายจะไปไหมล่ะดาวประดับส่งสายตาท้าทายศิวกรยอมไปด้วยเพราะอยากล้วงข้อมูลของช่อแพรจากเธอเช่นกัน ปรานนท์รู้เรื่องดาวประดับเปลี่ยนสถานที่จัดงานในเช้าวันเดียวกันแปลกใจแต่ไม่คิดต่อว่าลูกสาวบุญธรรมเพราะคิดว่าเป็นสิ่งที่เธอต้องการดาวประดับปล่อยให้บริษัทรับจัดงานดูแลเรื่องงานเลี้ยงส่วนตัวเองขับรถพาศิวัตรออกนอกเมืองศิวกรในคราบศิวัตรเห็นถนนหนทางรอบตัวก็โพร่งถามอย่าบอกนะว่าจะพาผมไปเล่นน้ำทะเลทำไมก็พวกสร้างภาพลักษณ์ในองค์กรเขาชอบปลูกป่าโกงกางเก็บขยะหาดทรายไม่ใช่เหรอน้ำเสียงเย้ยหยันของดาวประดับทำให้ศิวกรรู้ว่าเสียรู้เธอแล้วกระนั้นก็ไม่ยอมแพ้ย้อนถามตรงๆที่จริงเราหาร้านอาหารนั่งกินข้าวเคลียร์กันไปก็น่าจะพอนะคุณแค่ต้องการให้ผมยั่วคุณช่อแพรไม่ใช่เหรอนายคงคิดว่าตัวเองฉลาดมากสินะฉันไม่ได้คิดอะไรทั้งนั้นก็อย่างที่บอกฉันก็แค่อยากฝึกงานเท่านั้นเอง ดาวประดับเฉยๆไม่ยอมรับกระนั้นก็อดสงสัยการกระทำของเขาไม่ได้และถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆทำไมนายถึงกล้ามากับฉัน ผมแค่อยากพิสูจน์อะไรบางอย่างก็ถ้าผมกับคุณช่อแอบคบกันอย่างที่มีข่าวกันจริงๆป่านนี้คุณช่อคงจะโทรตามผมจนคุณไม่ได้ขับรถสบายๆอย่างนี้แน่เหตุผลของเขาทำให้ดาวประดับหน้าตึงโต้อย่างไม่ยอมแพ้นี่ก็เกือบ2 ชั่วโมงแล้วทำไมนายกำลังจะมาบอกว่ามันเป็นแค่ข่าวลือละสิ คุณรู้ไหมว่าทำไมคุณช่อถึงไม่โทรหาผมเพราะฉันอยู่กับนายมั้งเพราะผมไม่ได้เอามือถือมาต่างหากศิวกรสวนกวนๆดาวประดับจะปรี๊ดแต่ก็ถูกเขาดักคอ คุณเองก็คงคิดว่าตนเองฉลาดมากเหมือนกันละสิ ผมเองก็ไม่ได้คิดอะไรอย่างที่คุณคิดเหมือนกัน และทำไมนายถึงไม่เอามือถือมา ก็คุณบอกว่าคุณมีเรื่องจะคุยกับผม ผมก็คิดว่าจะคุยนิดเดียว ใครจะคิดว่าคุณจะพาผมไปปลูกป่าโกงกางล่ะ วาจายอกย้อนของเขาทำให้ดาวประดับเจ็บใจและเสียหน้า เลยคิดเอาคืนด้วยการแกล้งทำเหมือนรถเสีย ไล่เขาลงไปดูและขับรถหนีดื้อๆ ศิวกรได้แต่มองตามด้วยความแค้นใจ ไม่คิดเลยจะเสียรู้เธอแบบนี้ ช่อแพรกระวนกระวายเพียรโทรหาดาวประดับ แต่อีกฝ่ายไม่ยอมรับสาย ศิวกรเจ็บใจที่พลาดท่าให้ดาวประดับ แต่ไม่คิดเปลี่ยนใจเรื่องแผนจะให้เมฆแอบเข้าไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในคืนนี้ศิวกรโทรนัดแนะกับเมฆระหว่างที่ตนเองหาทางเข้ากรุงเทพไปร่วมงานเลี้ยง ดาวประดับไม่ได้คิดถึงเขาอีกเลย แต่แต่งตัวสวยไปร่วมงานของตนเองด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม เห็นชัชชิตาเดินสอดสายทั่วงานก็ปรีไปทัก งานใช้ได้ไหมล่ะ คุณหญิงฉัตร ชัชชิตาเห็นหน้าเพื่อนรักก็เบิกตาโต ดาว นี่แกหายไปไหนมาทั้งวันเนี่ย ก็ไปทำบุญโปรดสัตว์ ปล่อยนกปล่อยปลา ปล่อยหมาปล่อยแมว ดาวประดับเปรยๆขำๆ แต่ชัชชิตาไม่เข้าใจ ถามเสียงเครียด แต่แกออกไปกับศิวัตรเขาไม่ใช่เหรอ สีหน้าจริงจังของเพื่อนรักทำให้ดาวประดับนึกขัน แต่ไม่ทันตอบศิวกรในคราบศิวัตรก็โผล่มาให้ชัชชิตาซักฟอก ศิวัตรตกลงพายายดาวไปฝึกงานอะไร เห็นบอกว่ามีไปปล่อยนกปล่อยปลา ปล่อยหมาปล่อยแมวด้วยเหรอศิวกรในชุดออกงานดูดีมองดาวประดับแล้วเหยียดยิ้ม ก็พอดีงานแผนกเรา มันต้องสร้างภาพลักษณ์ที่ดีในองค์กรไง แต่การจะสร้างภาพลักษณ์ที่ดีได้ มันต้องมีจากภายใน ก็เลยต้องให้คุณดาวเขาทำบุญเยอะหน่อย ดาวประดับไม่สะทกสะท้านพูดกระทบเขาผ่านเพื่อนรัก ฉัตร แกจะลองทำดูบ้างก็ได้นะ ฉันแค่ทำไปเมื่อตอนกลางวันยังรู้สึกอิ่มใจจนถึงตอนนี้อยู่เลย ท่าทีไขสือของเธอทำให้ศิวกรทนไม่ไหว คว้าแขนดาวประดับหมับ ดาวประดับแวดลั่น นายจะทำอะไร ก็คุณบอกว่าอยากให้ผมฝึกงานให้ไม่ใช่เหรอ เมื่อตอนกลางวันน่ะ แค่บทแรก เดี๋ยวผมจะสอนบทต่อไปให้ พูดจบก็ขอตัวดาวประดับจากชัชชิตา โดยอ้างว่ามีเรื่องงานจะหารือต่อ ดาวประดับพยายามขืนตัวแต่สู้แรงเขาไม่ได้ โดนลากมาคุยในมุมลับตา ดาวประดับเห็นท่าไม่ดี รวบรวมแรงสะบัดตัวออก นี่ปล่อยฉันนะ ศิวกรในคราบศิวัตรยิ้มหยัน ทำไม เจ็บเหรอ มันยังไม่เจ็บเท่าที่คุณทำผมมั้ง ถ้าจะวัดความเจ็บ ความเจ็บนายไม่ได้ครึ่งของพ่อฉันแน่ คุณแน่ใจเหรอว่าพ่อคุณเจ็บที่สุด ใช่ ถ้าไม่ใช่ พ่อฉันแล้วใครล่ะ นายเหรอ คำพูดของเธอทำให้ศิวกรหน้าตึง ในใจหวนคิดถึงภาพสุดท้ายของศิวัตรน้องชายฝาแฝดที่ต้องตายโดยยังหาตัวคนร้ายไม่ได้ นักข่าวหนุ่มพยายามสะกดอารมณ์จะพูดกับเธอ ผมขอเตือนคุณไว้ก่อน อย่าทำอย่างนี้อีก ไม่อย่างนั้นแล้วก็ พูดพลางออกแรงบีบแขนเธอมากขึ้น ดาวประดับเบ้หน้าแต่เขาก็ไม่ปล่อย ทำไม เจ็บเหรอ ฉันไม่ได้เจ็บแต่ฉันขยักแขยงผู้ชายอย่างนาย แค่จับยังขยักแขยงแล้วถ้าผมทำอย่างอื่นล่ะรอยยิ้มกระลิ้มกระเหลี่ยของเขาทำให้ดาวประดับคืนตัวหนีศิวกรแค่อยากแกล้งเธอคืนเท่านั้นแต่ไม่ทันได้ทำตามใจช่อแพรในชุดกรุยกรายหรูหราก็ปรากฏตัว ช่อแพรเดือดดาลเมื่อเห็นศิวัตรอยู่กับดาวประดับตามลำพังแถมถึงเนื้อถึงตัวอีกศิวกรในคราบศิวัตรไม่อยากให้เสียแผนผลักตัวจากดาวประดับและแก้ตัวแกนๆว่ากำลังสอนงานกันดาวประดับหน้าเจือนเพราะตามเกมศิวัตรไม่ทันต่างจากช่อแพรที่ไม่เชื่อคำแก้ตัวของเขาแม้แต่น้อยจริงสิลืมไปว่าเธอสองคนไปฝึกงานด้วยกันแต่ดีนะจากที่ฉันเห็นเธอสองคนไม่ค่อยสนิทกันแต่พอได้ฝึกงานกันแค่วันเดียวก็ดูสนิทกันมากขึ้นลมเพชรหึงของช่อแพรทำให้ดาวประดับลอบยิ้มแกล้งยั่วประสาท คงเป็นเพราะศิวัตรเขาสอนดีมั้งคะเธอก็เลยง่ายเลยโอ้พูดผิดนะฉันจะพูดว่าเธอสองคนก็สนิทกันง่ายเลย ก็ไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่หรอกค่ะถ้าพูดถึงเรื่องง่ายน้าช่อน่าจะง่ายกว่าดาวนะคะดาวประดับตอกไม่ไว้หน้าช่อแพรโกรธมากอยากสั่งสอนหลานสาวอีกหลายยกแต่ต้องยั้งไว้เพราะเมธินีมาตามถ่ายรูปกับปรานนท์และบรรดาแขกคู่ค้าในงานศิวกรในคราบศิวัตรฉวยจังหวะตอนช่อแพรกับดาวประดับต้อนรับแขกโทรหาเมฆที่ลักลอบเข้าออฟฟิศให้ใช้เวลาช่วงพนักงานรักษาความปลอดภัยเปลี่ยนเวรขโมยไฟล์ภาพจากห้องควบคุมกล้องวงจรปิดชัชชิตาไม่เห็นเมฆในงานเลยไปถามหาเขาจากศิวัตรศิวกรในคราบศิวัตรจะแก้ต่างแทนเพื่อนรักแต่ดาวประดับก็พาปรานนท์กับช่อแพรมาทักเขาเสียก่อนศิวกรจะไปนั่งโต๊ะพนักงานคนอื่นแต่ดาวประดับอยากยั่วช่อแพรเลยลังเขาไว้ปรานนท์มองมาด้วยความไม่พอใจรู้ดีถึงเจตนาลูกสาวบุญธรรมแต่ไม่ได้ห้ามเพราะไม่อยากขัดใจ ช่อแพรเสียอีกร้อนรนด้วยความหึงหวงยิ่งเห็นดาวประดับพเนาพนอเอาอกเอาใจศิวัตรจนออกนอกหน้ายิ่งหัวเสียและในที่สุดก็ทนไม่ไหว แวดหลานสาวลั่นดาวประดับฉันรู้ว่าเธอไปเรียนเมืองนอกตั้งแต่เด็กแต่ก็ควรทำตัวให้มีมารยาทมากกว่านี้นะดาวประดับสะใจที่ยั่วน้าสาวได้เหยียดยิ้มดาวดีใจจริงๆเลยค่ะเมื่อกี้ดาวลองสร้างภาพอย่างที่ศิวัตรเขาบอกดาวอยากรู้ว่าทุกคนจะเป็นยังไงแหมไม่คิดเลยว่าน้าช่อจะดูไม่ออก แต่ฉันว่าภาพที่เธอสร้างมันไม่ต่างอะไรกับผู้หญิงขายตัวนะ ช่อแพรตอกไม่ไว้หน้าบรรยากาศบนโต๊ะอาหารเริ่มร้อนระอุดาวประดับไม่สะทกสะท้านตั้งท่าจะต่อปากต่อคำไม่เลิกหากพิธีกรบนเวทีจะไม่เรียกเธอในฐานะเจ้าภาพงานไปเปิดตัวดาวประดับได้จังหวะเอาคืนเรียกตัวน้าสาวขึ้นมาอวยพรช่อแพรสบตาวัดใจหลานสาวก่อนยิ้มเย็นก้าวขึ้นบนเวทีอย่างสง่างามสมฐานะผู้บริหารใหญ่แห่งเขมวัฒน์กรุ๊ปถ้าทุกคนจำได้วันที่ดาวประดับกลับมาเป็นวันที่ฉันได้รับรางวัลดิไอดอลพอดี ทุกคนคงเห็นฉันยิ้มรับรางวัลบนเวที มีสิ่งหนึ่งที่ฉันอยากบอกความจริงกับทุกคนว่าที่ฉันยิ้มวันนั้นไม่ใช่เพราะฉันดีใจที่ได้รับรางวัล แต่ฉันดีใจที่เห็นดาวประดับหลานสาวคนเดียวของฉันกลับมาต่างหาก ปรานนท์ยิ้มกว้างชื่นชมภรรยาสุดที่รัก ต่างจากดาวประดับที่ลอบเบ้หน้าให้คำพูดสร้างภาพของน้าสาว ตอนนี้เขมวัฒน์เรากำลังขยายการสร้างงาน การที่ดาวประดับกลับมาจึงทำให้น้าคนนี้ดีใจที่สุด แต่สิ่งที่ทำให้น้าดีใจกว่านั้นก็คือ ครอบครัวของเราจะได้สมบูรณ์สักที ดาวประดับปั้นหน้ายิ้มก่อนเอ่ยตอบน้าสาวด้วยน้ำเสียงอ่อนหวานจนไม่น่าไว้ใจ คุณน้ายังเป็นคุณน้าที่น่ารักสำหรับดาวเสมอ ครอบครัวเราสมบูรณ์อยู่แล้วค่ะ แต่ขออีกสักอย่างได้ไหมคะ รอยยิ้มเจ้าเล่ห์ของหลานสาวทำให้ช่อแพรหายใจไม่ทั่วท้อง แล้วก็ต้องถึงกับชะงักเมื่อดาวประดับขอให้เธอหอมแก้มปรานนท์ต่อหน้าแขกเหรื่อนับร้อย ดาวประดับเห็นสีหน้าน้าสาวก็แสยะยิ้ม ดาวรู้ว่าน้าช่อน่ะรักคุณพ่ออยู่แล้ว แต่คนอื่นจะหาว่าน้าช่อสร้างภาพ ดาวก็เลยอยากให้น้าช่อพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นไงคะ ใช่ไหมคะทุกคน แขกเหรื่อส่งเสียงเชียร์ลั่น ช่อแพรอึดอัดใจแต่ไม่อยากยอมแพ้หลานสาวจึงตอบตกลง ปรานนท์จะค้านเพราะรู้ใจภรรยาสุดที่รักดี แต่ช้าไปแล้ว ช่อแพรเดินมาหอมแก้มเขาที่โต๊ะฟอดใหญ่ ก่อนหันไปโปรยยิ้มให้แขกเหรื่อที่เฝ้ามองอยู่ ต้องขอบคุณดาวจริงๆนะคะ คือฉันกับคุณนนท์เนี่ยก็ห่างหายความหวานกันมานาน จนเวลาจะแสดงความรักก็จะเขินๆ นี่ถ้าไม่ได้ดาวประดับขอร้องแล้วก็ ฉันก็ยังต้องปากหนักต่ออีกแน่ๆ พูดจบก็เดินกลับไปกระซิบข้างหูดาวประดับ ขอบใจนะที่ช่วยสร้างภาพให้ฉันพอดี ระหว่างที่ดาวประดับกับช่อแพรทำสงครามประสาทในงานเลี้ยง เมฆแอบขโมยไฟล์ในห้องควบคุมกล้องวงจรปิดของออฟฟิศก่อนออกมาพบเรื่องไม่คาดคิด คือโต๊ะของศิวัตรกับห้องของดาวประดับโดนรื้อ ชัชชิตาไม่ได้อยู่ฟังสงครามประสาทของสองน้าหลาน แต่ออกมารับธาดาที่หน้างาน เมื่อช่อแพรเห็นสารวัตรหนุ่มก็ยิ้มร้าย ฉวยโอกาสนี้เอาคืนดาวประดับบ้าง ประกาศต่อหน้าแขกเหรื่อทุกคน คนที่ดีใจที่ดาวประดับกลับมาเมืองไทย มากกว่าฉันก็คงจะเป็นคนนี้แหละ จริงไหมคะ สารวัตรธาดา ทุกคนช่วยตบมือต้อนรับแฟนของดาวประดับกันหน่อย ดาวประดับข่มความไม่พอใจน้าสาว ตอกเสียงเย็น น้าช่ออาจจะหมกมุ่นเรื่องพวกนี้เกินไป จนคิดว่าผู้หญิงกับผู้ชายต้องเป็นแฟนกันเท่านั้น ดาวกับธาดาเป็นเพื่อนกันเท่านั้นค่ะ ธาดาหน้าเจื่อนที่ดาวประดับประกาศสถานะกับเขาชัดเจนแบบนั้น ช่อแพรเห็นแล้วสะใจรุกหลานสาวต่อ เพื่อนก็คือเพื่อน เมื่อกี้หลานดาวขอให้น้าหอมคุณพ่อแล้ว คราวนี้ถ้าน้าจะขอให้หลานดาวทำเพื่อน้าบ้างจะได้ไหม น้าช่ออยากให้ดาวทำอะไรเหรอคะ น้าอยากเห็นหลานร้องเพลงด้วยกันน่ะ ช่อแพรตั้งใจให้หลานสาวอึดอัดเพราะต้องเต้นรำกับชายหนุ่มที่ไม่ได้รักบ้างแต่ดาวประดับก็แก้เกมทันปรีไปหาศิวัตรถ้าดาวอยากร้องกับคุณศิวัตรน้าช่อคงไม่ว่าอะไรใช่ไหมคะพอดีดาวร้องกับธาดาเขาบ่อยแล้วโอกาสพิเศษอย่างนี้ดาวก็เลยอยากร้องกับคนพิเศษศิวกรในคราบศิวัตรรู้ทันดาวประดับแต่อยากดูท่าทีช่อแพรเลยแกล้งตอบตกลงช่อแพรโมโหมากยิ่งได้ยินเสียงเพลงที่ดาวประดับจงใจเลือกร้องเพื่อยั่วให้เธอหึงยิ่งหัวเสียพลุนพลันออกจากงานอย่างโกรธจัด ดาวประดับสะใจที่แกล้งน้าสาวได้ศิวกรมองอย่างรู้ทันและหวิดได้ร้องเพลงคู่กับเธอแล้วหากเมฆจะไม่โทรบอกเรื่องโต๊ะของเขากับห้องของดาวประดับถูกรื้อเสียก่อนศิวกรในคราบศิวัตรพุ่งตัวออกจากงานไปหาเมฆที่ออฟฟิศดาวประดับไม่ได้ใส่ใจยิ้มย่องที่ยั่วประสาทช่อแพรได้แต่กลับต้องหน้าเสียเมื่อปรานนท์มองมาด้วยความผิดหวังและขอตัวกลับบ้านทันทีชาชิตาเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างปรีไปลากดาวประดับออกไปคุยข้างนอกงานดาวแกทำอะไรของแกเนี่ยแกตั้งใจจะยั่วคุณช่อแพรใช่ไหมดาวประดับแซงทำไขสือยั่วอะไรอย่ามาเมื่อตอนกลางวันที่แกบอกว่าไปฝึกงานกับนายศิวัตรฉันก็ยังไม่ค่อยแน่ใจแต่เมื่อกี้ชัดเลยธาดาเห็นสองสาวออกจากงานก็แอบตามมาทันได้ยินประโยคสวนของดาวประดับทำไมถ้านาช่อกับนายศิวัตรนั่นไม่ได้กิ๊กกันจริงๆก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรนี่ นั่นไงฉันว่าแล้วก็เห็นอยู่ว่าแกไม่ถูกกับนายศิวัตรนั่นขนาดไหนไอ้ที่แกอยากฝึกงานกับเขาอยากร้องเพลงกับเขาเป็นแผนที่แกอยากยั่วคุณช่อใช่ไหมดาวประดับยอมรับตามตรงนั่นทำให้ธาดาที่แอบฟังโล่งใจมากและตั้งใจจะผลักไปเงียบๆแต่ความลับก็ดันแตกเสียก่อนเมื่อจู่ๆมีพนักงานสาวโพล่งมาทักเขาเสียงทักทำให้ดาวประดับกับชัชชิตารู้ตัวธาดายิ้มเจือนให้สองสาวก่อนแก้ตัวเก้อๆว่ากำลังหาทางไปห้องน้ำดาวประดับเห็นดังนั้นก็ตามไปรั้งไว้แล้วเอ่ยถามตรงๆธาดาไม่โกรธดาวใช่ไหมเรื่องที่ไม่ได้ร้องเพลงด้วยกันน่ะ แล้วดาวคิดว่าไงล่ะผมก็ต้องไม่โกรธอยู่แล้วสิธาดาตอบทั้งที่ในใจปวดแป๊บดาวประดับทำหน้าเหมือนไม่เชื่อสารวัตรหนุ่มเลยต้องหาเหตุผลมากลบเกลื่อน จำไม่ได้หรือไงว่าครั้งสุดท้ายที่เราร้องคาราโอเกะด้วยกันดาวว่าไง ดาวประดับนิ้วหน้าสารวัตรหนุ่มแกล้งพูดติดตลก จะว่าไงล่ะก็บอกว่าถ้าผมยังอยากจะเป็นนักร้องต่อแล้วก็จะเลิกคบไง ก็จริงนี่อย่างธาดาน่ะเหมาะจะเป็นตำรวจมากกว่าธาดาขอตัวไปเข้าห้องน้ำหลังจากนั้นชัชชิตามองตามด้วยความสงสัยหันมาถามเพื่อนรัก ดาวแกว่าธาดาเขาไม่โกรธแกจริงๆใช่ไหมทำไมเหรออ้าวแกก็รู้ว่าธาดาเขาคิดยังไงกับแกพอเลยฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าฉันกับธาดาเป็นแค่เพื่อนกันแกนะใช่แต่ธาดานี่สิ ฉัตรชิตาจะพูดต่อแต่ก็ชะงักเมื่อเห็นสายตาเพื่อนรักโอเคโอเคไม่พูดก็ไม่พูดศิวกรมาหาเมฆที่ออฟฟิศในคืนเดียวกันเมฆซึ่งพยายามหาหลักฐานจากกล้องวงจรปิดว่ามีผู้บุกรุกนอกเหนือจากเขาหรือไม่ตกใจไม่น้อยแต่ศิวกรไม่สนใจถามเสียงเข้มจัดการตามที่ฉันบอกหรือยังตอนนี้รถพยาบาลพารปภ.ไปส่งโรงพยาบาลแล้วตำรวจกำลังเก็บหลักฐานอยู่แล้วแกลบเทปแล้วใช่ไหม ถ้ามีเวลามากกว่านี้แล้วก็ได้รู้แน่ว่าพวกมันเป็นใครไม่ต้องห่วงหรอกตอนนี้พวกมันเริ่มเคลื่อนไหวแล้วยังไงพวกมันก็ต้องโผล่มาอีกแน่นอนแกแน่ใจเหรอไอ้วัดมีของที่พวกมันต้องการยังไงพวกมันไม่หยุดแค่นี้แน่ แล้วแกคิดว่าไอ้ของนั่นมันคืออะไรไม่มีใครรู้ว่าของที่ศิวัตรเก็บไว้คืออะไรดาวประดับก็ไม่รู้มัวอารมณ์ดีที่ได้เอาคืนช่อแพรเมื่อคืนปรานนท์ยังไม่หายเคืองลูกสาวบุญธรรมเรียกมาเตือนเช้าวันต่อมาให้อยู่ห่างจากศิวัตรดาวประดับแกล้งทำไม่รู้ไม่ชี้น่ารักจังเลยมีห่วงลูกสาวด้วยสัญญากับพ่อสิปรานนท์ไม่ตลกด้วยย้ำด้วยน้ำเสียงจริงจังจนดาวประดับเริ่มหงุดหงิด ที่พ่อไม่อยากให้ดาวยุ่งกับศิวัตรเพราะห่วงดาวหรือว่าห่วงน้าช่อกันแน่คะ ถ้อยคำรู้ทันของลูกสาวทำให้ปรานนท์ชะงักไม่ทันโต้ช่อแพรก็โผล่มาเสียก่อนดาวประดับเห็นหน้าช่อแพรก็อดแหย่ไม่ได้อรุณสวัสดิ์ค่ะน้าช่อเมื่อคืนหลับสบายดีไหมคะ แล้วทำไมฉันต้องนอนไม่หลับด้วยล่ะ อ๋อพอดีหน้าคุณน้าเมื่อคืนดูไม่ค่อยสบายดาวก็เลยคิดว่าอาจจะนอนไม่หลับแต่ถ้าหลับสบายดีก็ดีแล้วค่ะช่อแพรเหยียดยิ้มตอกหลานสาวคนเดียวเสียงเรียบขอบใจนะที่เป็นห่วงที่เห็นหน้าฉันไม่ค่อยสบายคงเป็นเพราะฉันสะอิดสะเอียนนะไม่รู้ว่าเป็นเพราะอาหารหรือเพราะอะไร แต่ยังไงก็ต้องขอบคุณนะช่อนะคะไม่อย่างนั้นดาวคงไม่มีคืนที่สนุกอย่างเมื่อคืน เมื่อคืนที่ฉันยอมเพราะมันเป็นคืนของเธอแต่ถ้าเรื่องสนุกจริงๆแล้วก็หลังจากนี้ต่างหากไม่ทันขาดคำคำขู่ของช่อแพรก็เป็นจริงเมื่อเมธานีโทรมาแจ้งเรื่องออฟฟิศโดนขโมยขึ้นเมื่อคืน เมฆจัดแจงลบภาพทั้งของตนและผู้บุกรุกในกล้องวงจรปิดตั้งแต่เมื่อคืนเช้าวันนี้ก็แสร้งทำเป็นไม่รู้เรื่องเดินมาสมทบฉัตรชิตาที่กำลังมุงดูเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุธาดาสารวัตรหนุ่มรูปหล่อนั่นเองที่มาตรวจสอบที่เกิดเหตุโดยมีช่อแพรและดาวประดับร่วมสอบปากคำในฐานะผู้เสียหายโดยเฉพาะดาวประดับที่ห้องโดนรื้อกระจุยพวกมันทำร้ายเจ้าหน้าที่อาคารเข้าไปห้องควบคุมวงจรปิดแล้วลบฮาร์ดไดรฟ์ข้อมูลเมื่อคืนทิ้ง นายกำลังจะบอกว่ามันไม่ใช่โจรธรรมดาหรือไงดาวประดับถามเสียงเครียดธาดาไม่ตอบคำถามแต่ขอตัวไปสอบปากคำศิวัตรผู้เสียหายอีกคนที่โต๊ะโดนรื้อเมฆได้ยินก็แอบโทรเตือนเพื่อนรักแต่ศิวกรไม่ยี่ละรอต้อนรับสารวัตรหนุ่มด้วยสีหน้าเรียบเฉยเมื่อคืนนี้มีคนบุกเข้ามาในออฟฟิศแล้วบุกเข้าไปในห้องของคุณดาวประดับ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมครับ อย่าบอกนะว่าสารวัตรคิดว่าผมเป็นคนร้าย ที่จริงผมก็อยู่ในงานเลี้ยงกับสารวัตร ผมยังไม่ได้บอกว่าคุณเป็นคนร้าย แต่ที่ผมบอกว่าเกี่ยวกับคุณ เพราะนอกจากคนร้ายจะบุกค้นห้องคุณดาวแล้ว โต๊ะที่มันค้นอีกโต๊ะหนึ่งก็คือโต๊ะของคุณ แล้วสารวัตรต้องการถามอะไรกับผมเหรอครับ ธาดายื่นนามบัตรพร้อมเอ่ยเสียงเรียบ ผมแค่จะลองให้คุณศิวัตรขึ้นไปดูข้าวของของคุณว่ามีอะไรหายไปไหม แล้วช่วยโทรบอกผมด้วยแล้วกัน พูดจบก็ผลักไป ทิ้งศิวกรให้มองหน้าเครียด สังหรณ์ใจว่าสารวัตรหนุ่มคนนี้จะทำให้เรื่องยุ่งกว่าที่คิด ช่อแพรปล่อยให้ธาดาทำตามหน้าที่ ส่วนตนเองเข้ามาทำงานในห้อง เมธานีเห็นท่าทางหยิ่งของเจ้าสาวก็อดหมั่นไส้ไม่ได้ แกล้งถาม คุณช่อไม่สงสัยหรอคะ ว่าทำไมไอ้ขโมยนั่นถึงได้รื้อแค่ห้องของหลานสาวกับโต๊ะของศิวัตร เอาเวลาที่เธอสงสัยไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหม แหม แต่คุณช่อก็น่าจะสนใจสักนิดนึงก็ยังดีนะคะ หรือว่าจะมีคนไม่พอใจสองคนนั้นคะ